สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกันนะครับ เป็น EP พิเศษนะครับก็คือ จะเรียกว่า EP 0.1 ก็ได้นะครับเพราะว่า อันนี้จะเป็นการตอบคำถามนะครับที่ถามมาในช่องคอมเมนต์นะครับถามแบบรวมๆเข้ามานะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมไปที่คำถามเลยนะครับของ Toyota Leasing นะครับ คุณวัชรินทร์นะครับบอกว่าทำไปนานแล้วไม่มีการตอบกลับเลย ต้องส่งไปใหม่หรือเปล่าครับ อันนี้ถ้าเกิน7วันนะฮะถ้าเกิน7วันก็ควรจะติดตามนะครับถ้าเกิน7วันก็ควรจะติดตามแต่ว่า เนื่องจากว่า ลูกค้านะครับค่อนข้างมากนะครับในตอนนี้นะครับ ในตอนนี้ก็ควรจะติดตามครับ นะฮะ ของ Toyota Leasing นะฮะคุณ AIS Lava นะครับ โตโยต้าน่าจะช่วยเหลือลูกค้าที่ส่งไม่ได้ช่วงนี้สัก 3-6 เดือนก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับ ก็เห็นด้วยครับถ้าลูกค้า โดยส่วนใหญ่นะฮะตอนนี้ก็คือส่งไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ทุกอย่างเนี่ย เรียกว่าล็อกดาวน์นะฮะหยุดหมดนะฮะกิจกรรมที่พบปะกันนะครับแม้แต่จะพักผ่อนยัง ไม่สามารถที่จะไปพักผ่อนต่างสถานที่ได้เลยนะครับอย่าเรียกว่าจะทำงานนะครับตอนนี้เราก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับตัวอย่างครั้งใหญ่ด้วยนะครับว่าการปรับตัวแบบนี้นะฮะว่าเราจะอยู่กันต่อยังไงนะครับฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการที่จะหารายได้มาจ่ายสัก 3-6 งวดเนี่ย ก็ยากครับอันนี้ก็ฝากให้ โตโยต้าลีสซิ่งนะครับฝากผู้บริหารไว้ด้วยนะครับ พักแต่ค่างวดรถแต่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเหมือนเดิมหรือเปล่าครับอยากรู้ อันนี้คุณก๊อปก๊อปนะฮะคุณก๊อปก๊อปสลาวุธ นะฮะ ก็มีอยู่2แบบนะครับที่ผมเห็นนะฮะก็คือ พักแต่ค่างวดนะครับแล้วก็ชำระดอกเบี้ยไปเลยนะครับณงวดนี้เลยนะครับเช่นสมมุติว่าค่างวด 10,000 นะครับเป็น เงินต้นสัก 8,000 นะครับแล้วก็เป็นดอกเบี้ยอยู่ 2,000 นะครับคุณก็ชำระไป 2,000 อันนี้คือชำระเลยนะครับอีกอันนึงก็เอา 2,000 นี่แหละครับ ที่คุณชำระนะครับในแต่ละงวดเช่นคุณพัก3งวดก็เอา 2,000 2,000 2,000 3 งวดนะครับเอา3งวดนั้นเนี่ยไปชำระต่อในงวดสุดท้ายนะครับในงวดที่ n บวก1นะครับเช่นคุณทำมา48เดือนนะครับ คุณก็เลื่อนออกไปอีก3เดือนก็เป็น49 50 51นะครับเพราะฉะนั้นก็จะชำระในงวดที่52นะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ของคุณปัทมานะครับ2532นะครับของธนาคารเกียรตินาคินนะครับกรอกข้อมูลไปเป็นอาทิตย์แล้วค่ะส่งข้อความมาว่าได้รับข้อมูลแล้วจนป่านนี้ยังไม่มีข้อความแจ้งมาอีกเลยค่ะช้ามากอย่างที่ทราบนะครับตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ช่วงอาทิตย์นี้เป็นช่วงอาทิตย์ที่พีคที่สุดนะครับเพราะว่าตั้งแต่มีการประกาศในอาทิตย์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เริ่มต้นนะครับเพราะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ให้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่1เมษายนเป็นต้นไปนะครับ กรุงศรีเหรอครับอันนี้ของคุณเฮงแซ่ตั้งนะครับกรุงศรีเหรอครับ ช่วยแบบไม่จริงใจครับยื่นเรื่องไปตั้งนานแล้วยังเงียบอยู่เลยครับไม่รู้ดูอะไรกันอยู่ช้ามากเดือนนี้ผมจะส่ง ได้แต่เดือนหน้าไม่มีตังค์จะส่งแล้วจริงๆเพราะเวลานี้ งานผมลดลงถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆคงไม่ยื่นเรื่องหรอกครับใช่ครับตอนนี้ทุกคนก็ยื่นเรื่องทั้งหมดแหละครับเพราะว่าทุกคนก็เดือดร้อนทั้งหมดนะครับตอนนี้ แล้วก็ ธนาคารก็พยายามจะช่วยแหละครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างธนาคารนะแต่ว่าธนาคารเองก็ต้อง เรียกว่า ก็ต้องดูแลนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าในนาทีนี้เนี่ยลูกค้า นะครับลูกหนี้เนี่ยเดือดร้อนจริงๆนะครับก็ต้องหาทางช่วยเหลือนะครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกหนี้เนี่ยไม่สามารถชำระได้นะครับก็เอารถมาคืนไฟแนนซ์ก็เดือดร้อนลำบากเหมือนกันนะครับอันนี้ ผมชี้แจงอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าเรื่องที่ไปเนี่ยช้าเนี่ยเพราะว่า ก็อาจจะอยู่ที่ในการพิจารณานะครับแล้วก็ลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะนะครับลูกค้ากรุงศรีก็เยอะจริงๆนะครับ ของกรุงศรีอีกเช่นกันนะครับคุณวิมลชัยนิ่มนวลนะครับเรื่องไม่มีความเห็นใจ ส่งค่างวดดีมาตลอดไม่ค้างไม่เคยล่าช้าแต่ไม่ผ่านการพิจารณา อันนี้ก็เข้าใจว่าคงตอบกลับมาแล้วนะครับว่าไม่ผ่านการพิจารณาแต่ว่าไม่ได้บอกเหตุผลมานะครับว่าไม่ผ่านการพิจารณาเพราะอะไรนะครับเพราะว่า กรุงศรีเขาก็มีเงื่อนไขของเขาอยู่นะครับตั้งเงื่อนไขของเขาอยู่นะครับว่าส่วนใหญ่ทางไฟแนนซ์นะฮะจะตั้งเงื่อนไขไว้นะครับว่าจะต้องเป็นลูกค้าที่ดีนะครับถ้าเกิดลูกค้าที่ประวัติไม่ดีเนี่ยหรือว่ามีประวัติในการค้างชำระมาก่อนเนี่ย ก็จะไม่ได้ให้สิทธิ์ตรงนี้ในการพักชำระนะครับเพราะถือว่า ลูกค้าที่ไม่ดีนะครับไฟแนนซ์เขาอาจจะคิดอย่างนี้ว่าลูกค้าที่ไม่ดีเนี่ย ก็ไม่มีเขาเรียกไม่มีศักยภาพไม่มีกำลังที่จะส่งอยู่แล้ว นะครับการยืดให้เนี่ย ก็เป็นการ สิ้นเปลืองหรือว่าสิ้นเปลืองทรัพยากรไหมครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยควรจะเอาเคสเนี้ย เคสในการพักชำระได้เนี่ย ไปมอบกลับให้ลูกค้าที่ดีนะครับที่เขาเคยส่งดีมาโดยตลอดแล้วก็เกิดช็อตจริงๆในช่วงนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดผ่านช่วงนี้ไปเขาก็กลับมาดีได้นะครับฉะนั้น Finance ก็อาจจะต้องมองให้ออกนะฮะว่าลูกค้ารายไหนเป็นลูกค้าที่ดีหรือไม่ดีนะครับ อันนี้นะฮะ ของกสิกรนะครับ ของกสิกรนะฮะคุณนิตานะครับ คุณพนิตาหรือว่าเก๋มั้งประมาณนี้นะครับ ติดต่อตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับบอกให้อีเมลเงียบค่ะตั้งแต่26มีนาโทรไปรอสายครั้งละ เกือบชั่วโมงไม่เคยมีคนรับสายครับ ก็ รับสายไม่ทันหรอกครับตอนนี้ทุกแบงค์ทุกไฟแนนซ์นะครับรับสายไม่ทันนะครับทุกคนระดมติดต่อเข้าไปหมดนะครับส่งอีเมลไปก็เงียบนะครับเพราะว่าไม่ได้ อาจจะไม่ได้ทันตอบกลับหรือไม่มีเมลตอบกลับอัตโนมัตินะครับคุณก็เลยไม่มั่นใจว่าส่งไปแล้วโอเคหรือเปล่านะครับแต่ส่งไปตั้งแต่26มีนานะครับจนวันนี้เนี่ย5เมษายนผมคิดว่าก็พอสมควรแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับวันทำการคุณก็โทรตามได้เลยนะครับแต่ก็เข้าใจครับโทรสายรอเกือบชั่วโมงนะครับไม่มีคนรับ นะครับงั้นก็ลองติดต่อแล้วก็พยายามอีเมลหรือว่าเอาอีเมลอันเดิมเนี่ยนะครับ reply กลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอันนี้เป็นการตามครั้งที่2นะครับเพื่อจะได้เป็นหลักฐานกันนะครับ ฮะ คุณอำนาจนะครับเขาปล่อยยึดโอเค ยอมฮะอันนี้แสดงว่าไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมจะทำ ข้อมูลมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับว่าสำหรับคนที่ ปฏิเสธเนี่ยไม่สามารถที่จะได้รับอนุมัติการพักชำระหนี้เนี่ยควรจะทำยังไงต่อนะครับ รบกวนหน่อยครับคือเข้าเว็บไซต์ไปแล้วไม่พบเห็นคำว่ามาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อเลยนะครับอธิบายให้หน่อยครับของธนาคารทิสโก้นะครับอันนี้ของ FGR ไม่เห็นนะฮะของทิสโก้ คุณดูตามที่ผมเสนอในคลิปได้เลยนะครับ ขึ้นไปเนี่ย จะขึ้นอันแรกเลยนะครับ น่าจะขึ้นอันแรกเลยนะครับของทุกเว็บไซต์ในตอนนี้ นะครับลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ของคุณตาสองฟิชชิ่งนะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับ ต้องให้ไปยื่นเอกสารที่ธนาคารเหรอครับ ที่ตรวจสอบเครดิตละมาทุกปี พวกท่าน ก็รู้ช่วยหน่อยเหอะ ลำบากจริงๆไม่ได้อยากเบี้ยวหนี้หรอก แค่ยื่นออกไป 3-6 เดือนถ้าไม่ไหวยึดเลยครับ พอละเหนื่อยกับการเป็นลูกค้าที่ดีคุณก็ตรวจสอบได้นี่ จริงๆธนาคารเนี่ยนะครับหรือไฟแนนซ์เนี่ย จะมีสิทธิ์ในการตรวจสอบตอนที่คุณจะขอกู้นะครับแต่หลังจากที่คุณกู้ไปแล้วเนี่ยลูกค้าธนาคารก็ไม่ได้มีสิทธิ์ไปตรวจสอบอะไรของคุณนะครับนอกจากว่ามีข้อมูลในชุดที่คุณให้ไว้นะครับณเวลากู้นั่นแหละครับนอกนั้นก็ไม่ได้มีสิทธิ์ในตัวการตรวจสอบอะไรนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ลำบากนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็ช่วยกันนะครับก็ช่วยกันนะมีอะไรช่วยกันยังไงก็ช่วยกันผมก็พยายามเต็มที่นะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ย ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับทั้งวิกฤตเรื่องไวรัสนะครับแล้วก็วิกฤตทางการเงินนะครับติดต่อพักชำระหนี้ได้แต่ทำธุรกรรมทางแบงก์ไม่ได้ 2-3 ปีแล้วประกันที่ทำกับธนาคารก็โมฆะต้องสอบถามดีๆนะครับส่งมาแล้ว2ปีส่งดีมาโดยตลอด อันนี้ก็รวมกันด้วยนะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับของคุณวรายุทธนะครับที่ถามมาคอมเมนต์มานะครับก็คือ ก็คงจะบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่าที่ เวลาเราซื้อรถนะครับ ทำไฟแนนซ์กับรถเนี่ยเราก็มีประกันสินเชื่อนะครับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับเขาก็ขายประกันสินเชื่อให้กับเราด้วยนะครับประกันสินเชื่อนั้นเนี่ย เมื่อขายให้กับเรานะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ เราก็ชำระค่าเบี้ยเนี่ยเป็นรายเดือนนะครับซึ่งก็รวมเข้าไปด้วยเช่นสมมุติเราค่างวด 10,000 นะครับค่าเบี้ยอาจจะประมาณสัก400นะครับก็เป็น 10,400 นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราพักชำระหนี้เนี่ยเราชำระทั้งหมดเลย นะครับเลิกชำระทั้งหมดเลยก็เป็น 10,000 กับ 400 เลิกไปเลยฉะนั้นพอยุติการชำระค่าเบี้ยนะครับประกันสินเชื่อนะครับประกันชีวิตสินเชื่อนั่นแหละครับตัวนั้นก็ยุติลงไปด้วยนะครับแต่ว่าตัวของประกัน สินเชื่อรถนะครับไฟแนนซ์รถเนี่ยก็ยืดออกไปนะครับเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องให้ทางคปภ.มาดูนะครับว่าท่านจะมีนโยบายในการช่วยเหลือลูกค้าอย่างไรนะครับเพราะว่าส่งดีมาโดยตลอดแล้วอยู่ๆต้องมาเสียผลประโยชน์เพราะเหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าทางคุณวรายุทธนะครับก็สามารถที่จะติดต่อทางคปภ.ได้นะครับตรงถนนรัชดาภิเษกนะครับตรงนี้เองนะครับตรงข้ามศาลนะครับ ลองหาเบอร์ดูนะครับ คุณกาญจนาแสงเทา แสงเทา อ่านไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับของ Isuzu Leasing นะครับคือไม่มีออนไลน์ต้องส่งเป็นเอกสารอย่างเดียวใช่ไหมคะ ของ Isuzu น่าจะเป็นการปริ้นเอกสารออกมานะครับแล้วก็เขียนนะครับไม่มีออนไลน์นะครับ คุณปุ้ยอาทิตยานะครับของทิสโก้นะครับยุ่งยากทำยากต้องไปติดต่อที่สาขาเรายิ่งกลัวโรคระบาดอยู่ด้วย ทำผ่านลิงก์ SMS ไม่มาสักทีติดต่อสาขาใหญ่ ก็บอกให้ไปทำที่สาขาแย่สุดๆ ทำผ่านลิงก์ไม่ได้เหรอครับของ ทิสโก้ น่าจะทำได้นะครับ อ๋อเขาบอกว่าทำผ่านลิงก์แล้วแต่ว่ารอ SMS ไม่มานะครับก็เลยอยากให้ไปติดต่อที่สาขา นะครับอ่ะก็ลองดูครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพราะว่า สิทธิ์ตัวนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นผู้ที่ออกนโยบายนะครับมาให้กับทางสมาคมเช่าซื้อไทยนะครับเป็นผู้รับสนองนโยบายไปดำเนินการต่อนะครับซึ่ง ไฟแนนซ์ที่ทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ยครับก็อยู่ในสมาคมเช่าซื้อไทยทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสดีครับเพราะว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็การออก นโยบายแบบนี้มานะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นประโยชน์แก่ทางลูกหนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีขั้นตอนในการ นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกหนี้มาทำทีเดียวหมดทั้งประเทศนะครับ ลูกหนี้ในแต่ละไฟแนนซ์นะครับผมเชื่อว่ามีไม่ต่ำกว่า 100,000 ราย นะครับต่ำๆนะครับไฟแนนซ์แบบทั่วๆไปเนี่ยก็ 100,000 รายนะครับ รถมีทั้งหมดกี่ล้านคันนะฮะ นะครับระดมเข้าไปติดต่อทีเดียวในตอนนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็เรียกว่า ไม่ทันหรอกครับนะครับนี่ยังไม่รวมเอารถยนต์อย่างเดียวนะฮะนี่ยังไม่รวมอย่างอื่นนะครับสินเชื่ออย่างอื่นนะครับทั้งบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะแยะนะครับบัตรเครดิตทั้งหลายนะครับ เยอะครับตอนนี้โกลาหลไปหมดนะฮะฉะนั้นต้องเอาตัวรอดนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อ นะครับเบื่อไม่ได้นะครับ ทำแล้วค่ะได้รับ SMS การยืนยันพักหนี้เรียบร้อยแล้วค่ะรอเอกสารทางไปรษณีย์ค่ะคุณปุ้ยนะครับก็แจ้งมาโอเค เยี่ยมเลย นะครับ ดูออมสินด้วยเขาช่วยเหลือคนไทยด้วยกันยังไงเงื่อนไขเห็นแก่ตัวอันนี้คงต่อว่าของธนาคารกรุงศรีมานะครับ คุณคณิษฐาจำนงพันธ์นะครับ เงื่อนไขอาจจะยังไม่ถูกใจเราเนาะเพราะว่าทางแบงก์ชาติก็ กำหนดนโยบายชุดแรกออกมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ อาจจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างมากนักนะครับในการเจรจาต่อรองกันนะครับเพราะว่าเวลาแบงก์เขา พักชำระหนี้นะครับที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องมีความเสียหายนะครับแล้วก็มี ต้องวิธีการบันทึกบัญชีอีกนะครับแล้วก็ ต้องให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับอาจจะต้องนะครับ subsidy บางอย่างนะครับให้นะครับอาจจะต้องมี soft loan ให้หรือเปล่า นะครับการเรื่องนี้ก็ต้องคุยกันยาวนะครับหลังร้านนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทางแบงก์ชาตินะครับเขามี subsidy อะไรมาให้เนี่ยนะครับก็ต้อง ผลักดันให้ทาง Finance เนี่ยมีนโยบายให้กับทางลูกค้าที่ดีขึ้นด้วยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแล้วก็ เห็นข่าวแวบๆนะครับของทางไทยรัฐนะครับแจ้งมานะครับก็คือทางแบงก์ชาติเนี่ยก็จะออก soft loan ให้เกี่ยวให้กับบรรดา leasing ทั้งหลายนะครับบรรดา leasing ทั้งหลายก็คือพวก non bank นะฮะ Non-bank นี่ไม่ได้ไปนอนที่แบงค์นะฮะแต่ว่าเป็น เรียกว่าที่ไม่ใช่ธนาคารดีกว่านะครับไม่ใช่ธนาคาร ก็พวก leasing ทั้งหลายนะครับ นะฮะพวกนี้ถ้าได้คุยกันรู้เรื่องนะครับก็ คงมีนโยบายอะไรที่ดีขึ้นไปกว่านี้นะฮะ นะครับ มาดูอันถัดไปนะครับถ้าไม่ผ่านเกณฑ์เราจะทำยังไงนะครับไม่ผ่านเกณฑ์เราจะทำยังไง ที่ผม ดูคร่าวๆนะครับไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ1นะครับอาจจะต้องรอระยะเวลานะครับว่าอีกสัก 1-2 สัปดาห์เนี่ยทางแบงก์ชาตินะครับจะมีนโยบายอะไรเนี่ยที่มาปรับปรุงนะครับ นโยบายในการช่วยเหลือของ ลูกหนี้เนี่ย ของลูกหนี้รถยนต์เนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไหมนะครับ ถ้าแบงก์ชาติไม่มีนโยบายออกมานะครับท่านอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับว่า ท่านก็ต้องดูครับว่าอาชีพของท่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับจะมีรายได้เข้ามาไหม นะครับหลังวิกฤตโควิดเนี่ยหลังจากที่มัน โรคระบาดมันอาจจะซาลงไปแล้วนะครับธุรกิจเรายังอยู่เหมือนเดิมไหมอาชีพเรายังอยู่ไหมเรายังทำได้ไหมถ้าเรายังทำได้นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาเนี่ย แต่มันจะเหมือนเดิมไหมครับเช่น ก่อนวิกฤตเรามีเงินอยู่ 100% นะครับพอหลังวิกฤตเปิดขึ้นมานะครับเราจะทำได้ 100% ไหมหรือทำแค่ได้ 80% หรือ 50% นะครับท่านต้องวิเคราะห์ดูนะครับคำนวณดูแล้วถ้าหากท่านดูว่าท่านไม่ไหวนะครับ ก็ มี2อย่างนะครับ1ก็คืนเข้าไป นะครับให้เข้าไปตั้งประมูลขายเจรจานี่มาแล้วก็กลับมาฟ้องร้องท่านเอาส่วนต่าง นะครับอันที่2ก็คือ ไม่งั้นท่านก็ต้องขายรถเองในตอนนี้ นะครับขายเลยนะครับแล้วก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาเพื่อที่จะมาชำระนะครับยอดหนี้นะครับถ้าหากท่านขายไปเหลือได้มากกว่านะครับเหลือก็เป็นของท่านนะครับแต่ถ้าเกิดท่านขายแล้ว น้อยกว่ายอดหนี้ยอดมูลหนี้นะครับท่านก็ต้องเติมนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเติมนะครับก็ต้องค้างนะครับค้างแล้วก็ว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผม ไม่มีอีเมลทำไงคะ ง่ายๆครับอาจจะต้องสมัครนะครับ Gmail นะครับก็ฟรีด้วยนะครับฟรีด้วยนะครับ ธนาคารนี้พิจารณาได้ห่วยมาก คนเขาเดือดร้อนทั่วประเทศยังไม่อนุมัติอีก ความรู้ครั้งเดียวก็พอกับธนาคารนี้ก็ว่าต่อว่ามานะครับอาจจะช้านะครับ อันนี้อีกก็ทำนองบ่นละครับ คนที่ชำระล่าช้าไม่เดือดร้อนมั้ง คงจะคันเดียวแหละแบงค์นี้คันต่อไปอย่าหวังเงินผมเลย นะครับไม่ช่วยลูกค้าแบบจริงใจอย่าเพิ่งโมโหครับเพราะว่า ไฟแนนซ์เองแบงก์เองเขาก็ อยากจะช่วยทุกคนแหละครับแต่ว่าเขาก็ต้องมีกำลังนะครับในการช่วยนะครับ ถ้าเกิดเขาเองเสียหลัก เสียหายล้มลงไปก็ไม่มีใครมาช่วยเขานะครับ ไม่มีใครช่วยเขานะฮะ ผู้ฝากเงินนี่ แบงก์ชาตินี่การันตีให้แค่1ล้านบาทนะฮะบัญชีละ1ล้านบาทนะครับคุณจะฝาก1ล้าน2ล้าน3ล้าน10ล้านนะครับถ้าเกิดแบงก์ล้มลงไปนี่ แบงก์ชาติการันตีให้แค่1ล้านบาทต่อบัญชี นะครับผมแล้วก็มันเรื่องมันจะไม่แค่นั้นนะถ้ามีสถาบันการเงินใดล้มเนี่ยนะฮะ มันก็จะเกิดการ อาการที่เรียกว่าเป็นโดมิโนนะครับเป็นลูกโซ่ติดต่อถึงกันนะครับ ของคุณนิดนะฮะคุณนิ่มนิดนะฮะ ก็บอกว่าของนิดทำทางออนไลน์ 2-3 วันก็ได้แล้ว SMS แล้ว ว่าหยุดชำระหนี้และรออีก3วันเขาก็แจ้ง ว่าจะเริ่มจ่ายอีกเดือนไหนของนิดหยุด6เดือนค่ะของกรุงศรีออโต้เห็นไหมฮะมีคนทำได้แล้วก็มีคนทำไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้เชิงทีเดียวนะครับคนที่ทำไม่ได้ก็ต่อว่านะครับป้ายแดงพักได้ไหมคะได้ครับป้ายแดงก็พักได้ครับยื่นเรื่องไปเลยครับ นะฮะเพราะว่าทุกคนก็ประสบภาวะวิกฤตหมดในตอนนี้นะครับ แล้วก็อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของการ ตอบคำถามนะครับของ คอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์มาในช่องนะครับแล้วก็ หวังว่าคำถามต่างๆนะฮะก็จะพอเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะครับแล้วก็ ยังไงเนี่ยก็ร่วมกันฝ่าวิกฤตกันต่อไปนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะครับอย่าคิดถึงแต่เรื่องหนี้นะครับเพราะหนี้เองเนี่ยเป็นแค่หลักพันหลักหมื่นนะฮะอาจจะสัก10,000บวกลบอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพในตอนนี้นะ ผมคิดว่า ท่านไปรักษานี่เกินหลายหมื่น ผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับเกินหลายหมื่นนะครับเพราะเครื่องมือแพทย์ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้แพงมากนะครับเวชภัณฑ์อะไรต่างๆแพงมากแล้วท่านต้องดูแลรักษาต้องท่านมากักตัวอีกเก็บตัวอีก14วันนะครับงานการก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องไปอยู่แยกต่างหากอีกนะครับโอ้ยลำบากนะครับทั้งกายทั้งใจเลยตอนนี้นะครับฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก่อนนะครับส่วนเรื่องเงินเรื่องทองไม่เป็นไรครับเราก็ให้แก้กันไปยังครับยังไงมันก็ต้องแก้ได้นะครับผมนะครับและสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย